พะเยาเราเนี่ย เป็นเมืองน่าอยู่ นะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะอากาศบริสุทธิ์นะเราจะเน้นเรื่องท่องเที่ยวและเมืองการศึกษา
เพราะณวันนี้เรากำลังพูด ประชาคมอาเซียนกันเฉพาะในการศึกษาก็มีในผู้รู้บางท่านหรือในผู้รู้ส่วนใหญ่ แต่ในชาวบ้านเองบางทีการตื่นตัวนั้นน้อย เพราะฉะนั้นการทำตรงนี้มันเหมือนกับว่าทำให้เกิดการตื่นตัวเบื้องต้น
สื่อสารกันพูดกันรู้เรื่องเนี่ยมันสื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างคนสองคนแล้วก็คนทั้งสองชาติ
สำหรับการศึกษาในเรื่องของภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างชาติต่างประเทศนี่นะครับ ทางอุทยานก็เคยประสานกับทางกศน.มาตลอดนะครับ เพื่อจะพัฒนาศักยภาพของบุคลากร แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.พะเยานะครับอบต.ก็เห็นความสำคัญก็เราพูดคุยกันมาตลอด จนเกิดโครงการวันนี้ขึ้นมา
มันเป็นการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องการทำงานร่วมกับเครือข่ายเนี่ยทีนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็เลยได้บรรจุความต้องการและแผนงานโครงการของเขาเข้าไปในแผนของงบอบจ.พะเยาก็ประสานกับทางโรงเรียนสพท.
ผมก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ได้มีโอกาสได้มา ช่วยเหลือ สังคมชุมชน แล้วก็เผอิญบุคลากรของเราก็มีความรู้ความสามารถตรงนี้ยินดีดีใจมากเพราะว่าภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเขาใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
อันดับแรกเลยเนี่ยต้อง มีการจูงใจให้เขาได้เห็นความสำคัญ แล้วก็ตระหนักเห็นประโยชน์ในการที่จะพูดพอเขามั่นใจในการออกเสียงในส่วนที่เป็นพื้นฐานแล้ว ก็จะสอนโดย word by word นะคะให้เขารู้สึกว่ามันง่ายนะภาษาอังกฤษนะง่ายนิดเดียวไม่ยาก
อีกประเทศหนึ่งซึ่งมีคนเยอะ แล้วก็มาเกี่ยวข้องกับทางเราและโดยเฉพาะทางภาคเหนือนี่มากที่สุดก็คือจีนพอกศน.เข้ามาเสนอโครงการว่าเราต้องสอนภาษาจีนกับภาษาอังกฤษให้กับชาวบ้านแล้วนะ ผมก็ดีใจนะแล้วก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่
ต้องยกย่องในส่วนของกศน.ก่อนที่เขาเล็งเห็นถึงจุดนี้นะคะแล้วก็เอาภาษาจีนเข้ามาหนึ่งในนี้ในจำนวนพี่ๆเขาก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่แล้วถ้าเราสอนเด็กด้วยสอนผู้ปกครองด้วยแน่นอนเขากลับบ้านมาคุยกันได้เลยคือเขาอยากเรียนอยู่แล้วดังนั้นเป็นครูนี่กำลังใจเต็มที่ค่ะ
กศน.สามารถจะพัฒนาศักยภาพได้หลากหลายได้ทุกกลุ่มครอบคลุมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับอุทยานแห่งชาติ PHUSANG ด้วย แล้วก็ขยายไปยังชุมชนต่างๆ ซึ่งมีความหลากหลายของการศึกษาของประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
โอ้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับคือกศนกับท้องที่ท้องถิ่นมันต้องไปด้วยกันนะฮะไม่ว่าจากชุมชนแต่ต้องการเรียนรู้ได้ด้านไหนนะฮะแล้วก็สนับสนุนยินดีที่จะให้ความร่วมมือด้วยนะครับ